กว่าคนเราจะค้นจะเจอว่าใครสักคนที่มีอะไรที่ต่างกัน จะมาลองมาคุ้นมาเคยเข้าใจกันดี
กลับสู่รายการสะพานแห่งรักนะครับความหวานซึ้งนะครับก็ยังอยู่ในรายการของเราเรามาข้ามสะพานแห่งนี้ด้วยกัน
ใช่แล้ว ค่ะ อืม
มาถึงเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันดีกว่าเพราะว่า
อ่า
ต่างฝ่ายเนี่ยนะครับต่างมีงานเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ของคุณแมทธิวกับคุณลีเดีย
ใช่ นะ จะดูแลกันยังไง
ดูแลกันยังไง
ก็เหมือนล่าสุดเนี้ยค่ะหนูถ่ายละครนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันเท่าไหร่แต่พี่แมทเขาก็รู้ว่าเออเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดียจะไปถ่ายละครตอน8 โมงเช้า แล้วเดียก็ตอนนั้นก็แต่งหน้าอยู่ในสตูอะค่ะแล้วเขาก็มีพี่ทีมงานเดินเข้ามา
ค่ะ
ถือดอกไม้ช่อใหญ่มากเป็นดอกกุหลาบแบบใหญ่มากเดินเข้ามาคือมีแต่การ์ดใบเดียว ซึ่งเขียนว่า let's go to the park แล้วก็ไม่มีเซ็นชื่อไม่มีอะไร Let's go to the park เนี่ยมันเป็นเพลงที่เขาชอบร้องให้เราฟัง แต่แล้วเราก็ถามว่าเอ๊ะเนื่องในโอกาสอะไร ก็ไม่มีโอกาสอะไร คนในกองก็เลยบอกว่า เดียเขาทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่มีวาระไม่มีอะไรเนื่องจากคิดถึงกันรู้สึก
ไม่มีอะไรค่ะส่ง
ใช่คือ
ว่าห่างกันหลาย
ช่วงนั้นก็ทำงานทั้งคู่แล้วเดียก็เหนื่อยมากช่วงนั้นกำลังปิดกล้องละครนะ
วัน ครับ
ก็เลยส่งกำลังใจไปถึงจะไม่ได้เจอแต่ก็ส่งใจไปให้แล้วกัน
โย
นิดหน่อย
คู่นี้เนี่ยเขาไม่ธรรมดา
ยังไง
นอกจากดูแลแล้วก็ยังเป็นห่วงซึ่งกันและกันเสมอขนาดอย่างที่บอกคุณก้อยไปเข้าห้องน้ำเกิน5 นาทีไม่ได้ครับ ไหนเล่ามาสิมันเป็นอย่างไร
ไงคะ
ก็คือถ้าเราเข้าไปนานแป๊บหนึ่งเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วอาจจะมีเสียงแบบ เปิดประตูแล้ว เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยนะ
แหมคือพูดง่ายๆเป็นห่วงแฟนกลัวแฟนตกส้วมตายเลย
ใช่ค่ะ
เขาเป็นห่วงไงห้องน้ำสาธารณะ
เกี่ยวป่ะไม่เกี่ยว มันยังไงมันยังไงเล่าสิ
ไม่ครับก็คือเป็นคนแบบเสพข่าวเยอะครับ
โยก
ก็เห็นว่าเอ้ยผู้หญิงเนี่ยมันอันตรายมันมีอันตรายรอบด้าน ถ้าเราไม่เวอร์วันเนี้ยเราจะไปอาจจะไปเสียใจทีหลังก็ได้
เขาจะมีเหตุผลทุกอย่างอะค่ะ
เราก็เลยเวอร์ไว้ก่อน
เอาล่ะครับรักและห่วงกันขนาดนี้เลยเป็นที่มาของคำถามสุดท้ายในวันนี้ของเรานะครับตั้งใจฟังให้ดีครับมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงจะดูแลฝ่ายชายมาตลอดตั้งแต่เริ่มคบกัน
คู่หนึ่ง
ถามว่าเรื่องที่ฝ่ายหญิงดูแลให้ฝ่ายชายมาตลอดนั้นคือเรื่องอะไร
ค่ะ
และก็สามารถรับเพิ่มไปได้อีก1คะแนนนะครับถ้าตอบถูกว่าเรื่องของคู่ไหน มีคำตอบให้เลือกทั้งหมด3ข้อด้วยกัน
ค่ะ
1. ตัดเล็บครับ
ไอ้ตัดเล็บนี่นะเคยดูในหนังไหมเวลาผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบว่าเขารักกันมากๆเขาตัดเล็บเท้าให้เลยนะแต่ไม่ใช่ที่ตัดเล็บนะใช้ฟันกัดเล็บ
อิมดูแลแฟนดี 2ตัดผมครับ หรือ 3 ครับ แคะหู
ถามคุณนาตาลีก่อน คู่
ของพี่โย่ง
กับคุณก้อยนะครับแล้วคิดว่าเป็นกิจกรรมอะไรที่เขาทำดูแลกันมาเสมอครับ
ตัดผมข้อ2
เพราะอะไร
ทำไมถึงเลือกว่าตัดผมครับ
คู่นี้เขาจะดูแลกันแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยตอบคู่นี้และข้อ 2 ด้วย
เจอเนี่ย
ผมขอเป็นคู่โย่งกับก้อยดีกว่า
ครับ
นะครับ ผู้ชายสักคนหนึ่งในการบอกชอบผู้หญิง แล้วรักผู้หญิงให้เกียรติผู้หญิงว่าเหมือนแม่เนี่ยแม้กระทั่งตัดผมเนี่ยผมว่าทำได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันกลายเป็นสิ่งที่มันยากเลยอ่ะมันกลายเป็นความน่ารักละมุนละไมอบอุ่นกุ๊กกิ๊กได้ทุกอารมณ์เลย
แล้วไม่ทราบว่าแฟนเจ๊ซอยให้เจ๊บ้างไหมครับ เห็นตอบไม่ใช่ซอยผมให้เจ๊บ้างไหมครับ
ถ้าพี่โน่อยากรู้เนี่ย
ผม
คือถ้าเจ๊แหม่มถามว่าแฟนซอยให้ไหมแฟนซอยแต่บางทีเราก็ซอยแฟนเหมือนกันครับ
ผัดกันตัดผัดกันตัดผัดกันตัด
ซอยผมตัดผม
พี่อยากจะตัดผมบ้างไหมล่ะ
อยากช่วยกันซอย
คู่นะครับพี่ก้อยกับพี่โย่ง
ข้อ2เหมือนกัน
ตัดผมเหมือนกันครับ
เพราะอะไรเร็ว
อะไรอ่ะ
เพราะว่าลองแยกเดี่ยวมาหลายทีแล้วเหมือนไม่ work
คุณปะทองครับ
นี่ค่ะเหมือนกันค่ะ
คุณโย่งข้อ2เหมือนกันเพราะว่า
ก็คิดว่าพี่ก้อยน่าจะรู้ดีที่สุดว่าพี่โย่งเขาชอบทรงผมแบบไหนหรืออะไรยังไงช่วยถูกใจอย่างนี้
พี่ป๋อง
คนสุดท้ายแล้วเครียดเครียด
อ่ะตอบไปคู่ไหนก่อน
คู่ของก้อยกับโย่ง
ข้ออะไรข้ออะไร
กิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมเหรอตัดผมมาแหละ
คำตอบเป็นยังไงคะพี่โน่คะ
ผมมาถามก่อนดีกว่าคำถามนี้เป็นเรื่องของคู่ใดก่อนครับ
คู่ไหนก่อน
เป็นเรื่องของ
คู่
คู่นี้ครับ
อ้าวรับไปก่อนคนละ1 คะแนนก่อน
ยังเหลืออีก
แต่ไอเรื่องตัดผมน่ะมันจะถูกหรือไม่
ใช่หรือเปล่า
และกิจกรรมที่ดูแลซึ่งกันและกันคือ
ตัดผมครับ
เดี๋ยวยังไงครับเป็นมายังไงเรื่องตัดผมนี่
ตั้งแต่คบกันนะครับคุณก้อยก็มีแบบตัดผมให้เพื่อนในวงบ้างให้น้องในวงบ้างอะไรเงี้ยครับก็เฮ้ยแกลองตัดให้ฉันหน่อยซิอะไรเงี้ย
ตัดที่ดูในรายการ
อยากเห็น
อยากเห็น
น่ะ
อ๋อว่าตัดผมคุณโย่งนี่ต้องม้วนก่อนนะฮะ
ก็มันจะได้ผมแบบเหมือนสไลด์อารมณ์สไลด์สไลด์ของไกล
โอ้นี่เขาหั่นดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
คือคุณก้อยไปเรียนมาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เรียนค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราก็เด็กๆเราก็จะมีรายการตามทีวีเราก็จะชอบแบบว่าดู
ก็ดู
ใช่
ตรงนั้นก็มากงมากรูด
วันนี้แกเฉือนกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
คือแบบว่า
คือเขาไว้ใจกันไงพี่โน่ครับ
ถึงไม่ชอบก็พูดไม่ได้
<laughs> เอ๊ะยังไงผมว่าเอาเป็นพอเป็นพิธีเท่านี้นะครับ
นอกจากการดูแลในเรื่องของทรงผมแล้วนะครับคุณก้อยเขายังดูแลในเรื่องของการแต่งตัว ของคุณโย่งอีกด้วย
ใช่
มีชุดด้วยที่เขาตัดชุดให้กับคุณโย่งดูแลทุกอย่างพูดง่ายดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้า
โอ้โห
สำหรับคุณโย่งคนเดียวเท่านั้นเลย
เอามาดูสิมาดูหน่อย
พี่โน่ครับเดี๋ยวไอ้เนี่ย
อยากเห็นเขาใส่ได้ไหม
ถูกต้องนี่นึกถึงภาพนึกถึงภาพโยงจ้า
ไหนคุณโย่งลองดูสิคะ ใส่ยังไงใส่ยังไง
ให้คุณก้อยใส่ให้ดีครับ
ค่ะลืม
คุณอิมคุณจะไปสวมชุดเล็กเขาครับ
ครับก็เวลาฉี่ก็สบาย
โย่งอยากร้องไห้บ้างไหมบางทีแฟนแบบมันเจอ
ร้องไม่มีน้ำตา
เมื่อกี้ไปถามคุณก้อยทำไมถึงออกแบบด้วยสีสันแบบนี้กับ
สีส้ม
ฉูดฉาดมากเลยนะ
สวยดีค่ะแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองชอบผ้านี้แล้วชอบไหมครับ
มันจะเรียกว่าชอบก็ไม่เชิง
วันนี้เรามาสรุปคะแนนกันก่อนนะครับ
ได้เลยครับคุณจิ๊บครับ
ผู้ที่ชนะในวันนี้นะครับรับคะแนนสูงสุดไปนะครับ
เป็นใคร
คุณนาตาลีรับไป 10,000 บาท
ครับสัปดาห์นี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาร่วมกันข้ามสะพานแห่งนี้กันใหม่กับสะพานแห่งรักสะพานที่จะเชื่อมทุกสายสัมพันธ์ความรักให้คุณรักและรักกันมากขึ้นครับ
และกลับพบกับเราได้ใหม่นะคะทุกวันพุธเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โย่งล่ะมีอะไรไม่ชอบพฤติกรรมของก้อยบ้างไหม
ก้อยเขาแบบน่ารักเกินไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงอ้วนก็ยังรัก ไม่สามารถ spoil เราเหมือนที่แบบคู่อื่นเขาทำได้เหมือนแบบซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้พาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ตลอดเวลาแต่เราก็รักคุณนะอะไรเนี่ย